Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในนิยายเรื่องสาวน้อยปลูกผักค่ะ วันนี้เป็นบทที่แปดแล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ บทที่แปด งู ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวัน วันหนึ่งเราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ถึงสามครั้งหรืออย่างน้อยสองครั้ง ซึ่งจะบอกได้ว่าเฉิงไปหยวนหยุดพูดและขบคิดก่อนจะพูดต่อมาว่า ถ้าเราเก็บเกี่ยววันละสองครั้ง เราจะได้ไก่ประมาณสิบตัว และกระต่ายสิบตัว เราจะไม่กินพวกมันหมด ถ้าเราเอามันไปขายในตลาด เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงิน มันจะช่วยเราได้มากขึ้น ท่านพี่พูดถูก เมื่อเราขายไก่และกระต่ายพวกนี้ เราสามารถนำเงินไปจ้างท่านหมอมาดูแลท่านได้ และท่านจะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้น นางเฉิงมองไปที่ผู้ชายที่นอนบนเตียงมานานกว่าครึ่งเดือน เธอถอนหายใจลึก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวค่อนข้างตระหนักถึงสถานะทางการเงินของครอบครัว ดังนั้นเธอจึงพูดอย่างอ่อนโยนว่า ข้าเห็นด้วย นอกเหนือจากผักและเนื้อที่เราต้องการแล้วเราควรขายส่วนที่เหลือเพื่อเป็นเงิน มันจะทำให้เราสามารถซื้อสิ่งที่เราต้องการใช้ได้ เยี่ยมมาก ตลาดมีอีกสามวันข้างหน้าเราจะไปขายของในเวลานั้น พวกเราทั้งสามคนหารือกันเกี่ยวกับแผนในอนาคต จนกระทั่งเด็กน้อยทั้งสามคนกลับมาบ้าน ดังนั้นเฉิงเซี่ยวเซี่ยวและนางเฉิงจึงออกมาจากห้องของเฉิงไปหยวน นางเฉิงกลับไปเตรียมอาหารกลางวัน หลังจากอาหารกลางวันพวกเด็กทั้งสามคนออกไปเล่นอีกครั้ง ในทางกลับกัน เฉิงเซี่ยวเซี่ยวกลับไปที่พักของเธอและเข้าไปยังมิติ เธอมองดูที่แปลงผักที่มีผักเต็มอยู่ในนั้น ใบหน้าของเธอปกคลุมไปด้วยรอยยิ้มในที่สุด เธอก็สามารถอธิบายกับพ่อแม่ของเธอได้ จากนี้ไป เธอสามารถนำผลผลิตออกมาจากมิติโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอะไร การแก้ตัว เธอ เธอเดินอย่างไร้จุดหมายไปยังข้างสระน้ำ เมื่อมองไปในสระน้ำ เธอสามารถมองเห็นถึงก้นสระ ทันใดนั้นเธอก็ตบหน้าผากตัวเอง เธอลืมเลี้ยงปลาไปได้อย่างไร นี่คือสิ่งสำคัญ ครอบครัวของเธอสามารถเลี้ยงมันได้ และมันสามารถขายเป็นเงินได้อีกด้วย เธอวิ่งเข้าไปในกระท่อมหลังเล็ก และอยู่ที่หน้าจอ เธอขายหัวไชเท้าทั้งหมดในคลังสินค้า จากนั้นนำเงินไปซื้อลูกปลาสำหรับสระน้ำ เมื่อมองดูสกุลเงินในเกมที่เพิ่มขึ้น เธอได้แต่พูดออกมาดังๆว่า มันจะดีไม่น้อยถ้าฉันสามารถนำเงินเหล่านี้ออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ข้อความตอบรับ คุณสามารถนำเงินสกุลในเกมออกสู่โลกความจริงได้เมื่อมิติของคุณอยู่ในเลเวล ห้าสิบ อะไรนะ เฉิงเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจ มิติสามารถยกระดับได้อย่างนั้นหรือ โดยธรรมชาติแล้วในชีวิตที่ผ่านมา เธอผ่านการเพิ่มเลเวลความของเธออย่างช่ำชอง แต่เธอไม่คาดคิดว่าในโลกนี้เธอจะสามารถเพิ่มเลเวลได้เช่นกัน ความคิดที่จะเลี้ยงสัตว์ระดับสูงทำให้เกิดดวงตาเป็นประกาย เธอค่อยๆกลืนน้ำลายและถามเบาๆว่า ฉันจะอัพเลเวลมิติได้อย่างไร ฉันต้องทำอย่างไร ข้อความตอบกลับ โฮสต์สามารถจัดหาผลิตภัณฑ์หรือสัตว์ใหม่เข้ามาในมิติ เพื่อแลกกับการอัพเลเวล ทุกครั้งที่มีการอัพเลเวล ขนาดจะเพิ่มขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกจะเพิ่มขึ้น เพิ่มสายพันธุ์สัตว์ใหม่ให้กับมิติ เฉิงเซียวเซียวคิดไม่ถึง มันค่อนข้างแตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ ที่เธอเล่นอย่างสิ้นเชิง แต่ความยืดหยุ่นนี้เป็นประโยชน์ต่อเธอ การเรียนรู้ที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในมิติ ทำให้เธอมีความสุข เธอได้ผ่านทุ่งนาและฟาร์ม หลังจากที่ยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอออกจากมิติ หลังจากนั้น เธอออกจากห้องของเธอและไปแจ้งแม่ของเธอว่าเธอต้องการออกไปธุระบางอย่าง เธอต้องการดูว่าเธอสามารถปลูกพืชสายพันธุ์ใหม่เข้าไปในมิติได้หรือไม่ เรื่องที่สิ่งต่างๆในโลกนี้กลับเป็นสิ่งของในมิติสามารถผสมผสานกันได้นั้น ทำให้เธอประหลาดใจมากยิ่งขึ้น เธอเดินออกมาจากบ้านโดยไม่สามารถควบคุมรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าได้ เมื่อออกมาจากบ้าน เธอพบกับลำธารเล็กๆ เธอเห็นตะไคร่น้ำสีเขียวในลำธาร และบรรดาน้องของเธอเล่นน้ำอยู่ที่ลำธาร เธอหยุดดูพวกเขาอยู่พักหนึ่ง แต่ไม่ได้เข้าไปใกล้ เธอกำลังคิดว่าเธอจะรวบรวมอะไรเข้าไปในมิติได้บ้าง เธอเดินไปเรื่อยๆ และขบคิดในเวลาเดียวกัน เธอเดินออกห่างไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่เส้นทางทางด้านหลังภูเขา ในขณะที่เธอกำลังคิดนั้น เธอได้มุ่งหน้าไปยังด้านหลังของภูเขา โดยไม่รู้ตัว ด้านหลังของภูเขาเป็นป่าไผ่ สายลมพัดพากลิ่นจางๆของไผ่สดทำให้เฉิงเซี่ยวเซี่ยวเงยหน้าขึ้นมอง ตอนนี้รอบตัวเธอมีแต่ต้นไผ่สีเขียวเรียวงามแกว่งไกวไปในสายลม ใบของพวกมันสั่นสะท้านตามจังหวะลม เหมือนเสียงเพลงจากธรรมชาติ ในช่วงเวลานี้ เธอรู้สึกเบิกบานใจ ความกังวลทั้งหมดของเธอหายไป พร้อมกับความเหนื่อยล้า จิตใจของเธอรู้สึกปลอดโปร่ง เมื่อเห็นต้นไผ่อยู่ล้อมรอบ พวกมันไม่เพียงสวยงามเท่านั้น แต่ใบ น้ำผลเปลือกไม้รากและยอด สามารถเป็นสมุนไพรได้ คนส่วนใหญ่นำหน่อไม้ไปกินกันมากมาย เธอกำลังสงสัยว่าเธอควรจะปลูกหน่อไม้เข้าไปในมิติหรือไม่ เมื่อเธอคิดได้ดังนั้น เธอลงมือทำทันที ในบริเวณที่เธออยู่นั้น พบหน่อไม้สองสามต้น เธอไม่มีจอบ ดังนั้นเธอจึงใช้กิ่งไม้แข็งแรงบริเวณนั้นเพื่อขุดหน่อไม้ หลังจากใช้ความพยายาม เฉิงเซี่ยวเซี่ยวเช็ดหยดเหงื่อบนใบหน้าเล็กน้อย เธอสามารถขุดหน่อไม้ได้สองต้น และนำมันเข้าไปมิติ ค้นพบพืชสายพันธุ์ใหม่ เลเวลสอง เฉิงเซี่ยวเซี่ยวที่เพิ่งเข้ามาในมิติได้ยินเสียงระบบดังขึ้น เธอผงะเล็กน้อย เช็ดเหงื่อที่อยู่บนหน้าผากแล้วยิ้มอย่างขมขื่น แค่เลเวลสองเองหรือ มันจะใช้เวลาขนาดไหนกันกว่าจะขึ้นเลเวลห้าสิบ เอาเถอะ อย่างน้อยก็น่าดีใจที่มันสามารถเลื่อนระดับได้ ดูเหมือนว่าฉันต้องมองหาสายพันธุ์อื่นๆเพื่อนำมาปลูกที่นี่ เธอพักสักครู่ หลังจากวางหน่อไม้ไว้ในมิติ เธอก็ออกจากมิติ เธอต้องการออกจากป่าไผ่ก่อนที่มันจะมืด เธอเริ่มมองไปรอบๆบริเวณเชิงเขา ไม่มีเหตุผลที่เธอจะเอาสายพันธุ์ธรรมดาที่เห็นได้ทั่วไป เพราะในมิติเองมีสายพันธุ์พวกนี้อยู่แล้ว บางทีอาจเป็นเพราะอยู่ใกล้กับบ้านเกินไป หลังจากที่เธอค้นหาถึงครึ่งวัน เธอไม่พบสิ่งใดที่คุ้มค่าในการปลูก เธอยืนพิงต้นสนแล้วถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเธอจะใช้เวลาอย่างว่างเปล่า ดูเหมือนว่านี่จะเป็นประมาณ สามถึงห้า โมงเย็นแล้ว เธอต้องกลับบ้านไม่อย่างนั้นมันจะไม่ปลอดภัย ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะกลับบ้านและมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ มันคงใช้เวลาสักพักกว่ามิติของเธอจะมีเลเวลถึงห้าสิบ ซี่ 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 ในขณะที่เธอกำลังหันหลังกลับ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ลางสังหรณ์เกิดขึ้นในจิตใจของเธอ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้เธอ เธอเติบโตขึ้นมาในชนบท ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างมีสัญชาตญาณเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอมองไปยังทิศทางที่มีเสียง เมื่อเธอหันกลับไป เธอก็รู้สึกว่าร่างกายของเธอแข็งเกร็ง ขนบนร่างกายของเธอลุกสู้ งู งูตัวหนึ่งยาวหลายเมตรปรากฏต่อหน้าเธอ มันเป็นงูสามเหลี่ยม ในวงเล็บนะคะ จีนเรียกงูแหวนทองคำนะคะ มันได้ชื่อนี้เนื่องจากลำตัวของมันเป็นปล้องสีเหลืองสลับดำ มันเป็นงูในสามอันดับแรกของประเทศจีนที่มีพิษร้ายแรงมาก ทำไมมันถึงอยู่ที่นี่ เฉิงเซียวเซียวรู้จักงูชนิดนี้ แม้ว่ามันจะมีพิษร้ายแรงและว่องไว แต่โดยปกติแล้วมันจะหดหัวของมันอยู่ใต้ท้องตลอดเวลา ในช่วงกลางวัน มันมีอารมณ์ไม่รุนแรงและมีการเคลื่อนไหวช้าๆ มักจะไม่ติดตามคน แต่ในช่วงกลางคืน พวกมันเริ่มออกล่า ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเป้าหมายของมัน บทที่เก้า ความประหลาดใจที่น่าพอใจ มนุษย์และงูผลัดกันจ้องมองอยู่ใต้ต้นสน เมื่อเวลาผ่านไปความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อเริ่มหยดลงมาบนแก้มของเธอ เฉิงเซี่ยวเซี่ยว แขนของเธอเกร็ง ไม่กล้าที่จะเช็ด เธอยังคงจ้องมองอยู่อย่างตั้งใจ ไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวใดๆ ทำอย่างไรดี เธอจะทำยังไง เฉิงเซี่ยวเซี่ยว รู้สึกหวาดกลัวมาก แม้ว่าเธอไม่ได้แสดงออกมาก็ตาม เธอไม่มีโอกาสที่จะสู้งูตัวงูตัวนี้ได้ ซี่ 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 เจ้างูแลบลิ้นออกมาจากปากน้อยๆของมัน ในไม่กี่วินาทีต่อมา งูตัวนั้นก็พุ่งเข้าหาเฉิงเซี่ยวเซี่ยว มันพุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็ว สมองของเฉิงเซี่ยวเซี่ยวว่างเปล่า เธอมีความคิดอย่างเดียวว่า ดูดมันเข้าไปในมิติ เมื่อเธอนึกได้อย่างนั้น งูที่กำลังถึงมือของเธอนั้นก็หายไปในทันที เฉิงเซียวเซียวรู้สึกตกตะลึงจากนั้นสักพัก เธอก็กลับมารู้ตัวอีกครั้ง เธอผ่อนคลายลมหายใจออกมาและตบหน้าอกตัวเองอย่างหวาดกลัว ในที่สุดสติของเธอก็กลับมาทำงานอีกครั้ง เธอมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นงูสามเหลี่ยมเลย เธอมอง เธอขมวดคิ้วอย่างขบคิด งูหายไปไหน เธอคิดเกี่ยวกับมันอยู่สักครู่ ก่อนที่เธอจะเข้าไปยังมิติ ทันใดที่เธอเข้าไปในมิติ ก็มีเสียงระบบดังก้อง พบเจอสายพันธุ์ใหม่ งูสามเหลี่ยม ทำให้มิติยกระดับขึ้นเป็นระดับสาม มีการเพิ่มบ่อน้ำ เพิ่มเติมให้สำหรับโฮสต์ใช้ เธอดูดมันเข้ามาในมิติ ในเวลาที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกมีความสุขมาก เธอเดินไปรอบๆมิติ แต่เธอก็ไม่พบงูสามเหลี่ยมตัวนั้น เธอสังเกตเห็นว่าไม่เพียงแต่งูสามเหลี่ยมแม้แต่หน่อไม้ที่เธอนำเข้ามาก่อนนี้ เธอก็ไม่พบเจอ สิ่งที่ฉันนำเข้ามาในนี้อยู่ที่ไหน ข้อความตอบรับ มีการเพิ่มหน่อไม้และงูสามเหลี่ยมลงในแคตตาล็อกของร้านค้า เมื่อใดก็ตามที่โฮสต์ต้องการ คุณสามารถปลูกหรือเรียกมันออกมาตามความต้องการ เป็นอย่างนี้นี่เอง เฉิงเซียวเซียวเข้าไปในกระท่อมหลังเล็ก จากนั้นเธอคลิกไปที่ร้านค้า เธอเห็นไอคอนที่เป็นหน่อไม้และงูสามเหลี่ยม เธอจ้องมองไอคอนของงูสามเหลี่ยมอย่างวิตกกังวล วัตถุประสงค์ในการเพิ่มงูในแคตตาล็อกคืออะไร มันฟังดูอันตรายมาก มันถูกปล่อยออกมาและกัดคนเข้า ข้อความตอบกลับ สัตว์ใดที่ปรากฏอยู่ในมิตินี้จะเชื่อจะเชื่อฟังโฮสต์ที่เป็นเจ้านายของพวกเขาจะปฏิบัติตามคำสั่งของโฮสต์ เชื่อฟังคำสั่งของฉัน เฉิงเซียวเซียวรู้สึกกังวลเล็กน้อยเมื่อมองดูไอคอนของงูสามเหลี่ยม เธออยากจะลองดูว่ามันจะเชื่อฟังเธอจริงหรือไม่ เธอคลิกที่ไอคอน จากนั้นก็มีลำแสงสีทองส่องลงมา งูสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นด้านหน้าของเธอ แน่นอนว่ามันเป็นงูสามเหลี่ยมที่พยายามโจมตีเธอก่อนหน้านี้ เธอมองเข้าไปในดวงตาของมัน ในตอนนี้เธอรู้สึกทันทีว่ามันแตกต่างจากที่เธอพบมันในครั้งแรก เธอรู้สึกถึงความผูกพันที่งูมีต่อเธอ เราก็เป็นพี่น้องกัน เธอรู้สึกประหลาดใจและร่วมมือออกไปค่อยๆ จับหัวงู งูสามเหลี่ยมลอยอยู่เฉยๆและไม่ขยับเขยื้อน การแสดงออกของมันไม่เปลี่ยนไปดังนั้น เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจึงรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อมือของเธอแตะโดนเกล็ดของงู เธอรู้สึกเย็นเหมือนกับหยก งูดูเหมือนมีความสุขเมื่อมือของเธอแตะที่หัวของมัน ก่อนที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจะทันได้ตอบสนอง มันเริ่มม้วนตัวรอบแขนของเธอ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวตกใจเล็กน้อย และต้องการที่จะโยนมันออกไป เด็กผู้หญิงมักมีแนวโน้มที่จะกลัวงู เฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เมื่อเธอเห็นว่างูตัวนี้ต้องการเล่นกับเธอมากกว่าที่จะทำร้าย ดังนั้นเธอจึงสามารถระงับความกลัวและหักห้ามใจไม่ให้โยนมันออกไป เมื่อมองดูงูที่เชื่องอยู่บนแขนของเธอ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวยิ้มอย่างอบอุ่น เธอไม่คิดว่าเธอจะได้รับพลังเช่นนี้ในมิติ นี่หนึ่งในความประหลาดใจที่น่ายินดี เอ๊ เจ้างูตัวน้อย เข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดไหม ถ้าเข้าใจให้พยักหน้า เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพูดกับงูอย่างตื่นเต้น ฟอ หลังจากนั้น งูสามเหลี่ยมพยักหน้าให้กับเฉิงเซี่ยวเซี่ยว สุดยอด นี่มันเจ๋งมาก จากนี้ไปฉันจะเรียกเจ้าว่าสเน็กกี้ ต่อไปนี้จะเป็นชื่อของเจ้า เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกมีความสุข ดวงตาของเธอเบิกบานและหัวเราะ ถ้าฉันยังรวบรวมสัตว์ที่แข็งแกร่งไปในมิติ ฉันคงกลายเป็นผู้อัญเชิญดังที่เคยอ่านในนิยายมาก่อนหน้านี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ราวกับเป็นเรื่องลึกลับ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกราวกับว่าเธออยู่ในความฝัน หลังจากที่เธอเล่นกับสเน็กกี้สักพัก ความตื่นเต้นของเธอก็เริ่มเบาบางลง เธอคิดว่านี่สมควรเป็นเวลาที่จะกลับบ้านได้แล้ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวออกจากมิติของเธอ เธอจำเป็นต้องมุ่งหน้ากลับบ้านทันทีก่อนที่มันจะมืด เธอรีบลงจากภูเขาและมุ่งหน้าไปที่บ้าน พี่ใหญ่ ท่านไปอยู่ที่ไหนมาท่านหายไปนานมาก ก่อนจะกลับบ้าน เจิ้งหยวนถามทันทีเมื่อเห็นเธออยู่ที่หน้าประตูบ้าน เฉิงเซี่ยวเซี่ยวอารมณ์ดีและยิ้มให้กับเขา ข้าออกไปเดินเล่นไม่ไกล จากนี้ทำไมเจ้าถึงตามหาข้าอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไรหรอกพี่ใหญ่ ท่านแม่บอกว่าพวกเราจะไปตลาดในวันพรุ่งนี้ใช่ไหม เมื่อมองเห็นเจิ้งหยวน เฉิงเซี่ยวเซี่ยวเดินเข้าไปในบ้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ท่านแม่กับข้าจะไปตลาด แต่เจ้าต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูแลท่านพ่อ เจิ้งปินและหลานหลาน ไม่ได้นะพี่ใหญ่พวกเราไปกันสองคนเถอะ ให้ท่านแม่อยู่ที่บ้าน ข้าไม่เคยไปที่ตลาดเลย เจิ้งหยวนคัดค้านทันที เขาไม่ต้องการที่จะพลาดโอกาสการไปตลาดในครั้งนี้ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวส่ายหัวเบาๆ เธอสงสัยว่าท่านพ่อและท่านแม่จะปล่อยให้พวกเธอสองคนไปด้วยกันเองหรือ ไม่ ดังนั้นเธอจึงพูดว่า ท่านแม่ไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน พี่ใหญ่ ถ้าท่านบอกท่านแม่ ท่านแม่จะต้องตกลงอย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ ท่านพ่อเองก็คัดค้านเรื่องนี้เช่นกัน พี่ใหญ่ให้ท่านแม่อยู่ที่บ้านเถอะ ให้ข้าไปกับท่าน ในขณะที่ทั้งพวกเขาสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น เจิงปิ่นและหลานหลานก็วิ่งออกมาจากครัว หลานหลานวิ่งเข้ามากอดเฉิงเซี่ยวเซี่ยวและยกศีรษะน้อยๆของเธอขึ้น พี่ใหญ่หลานหลานอยากไปด้วยเหมือนกัน หลานหลานอยากขายกระต่ายด้วยเช่นกัน พี่ใหญ่ข้าไม่เคยเห็นตลาดข้าอยากไปกับท่าน ข้ารับรองว่าข้าจะไม่สร้างความวุ่นวายให้ท่าน พวกเราทั้งคู่โตแล้ว เป็นไปไม่ได้ เจิงหยวนตะโกนใส่น้องทั้งสองคน จากนั้นเฉิงเซี่ยวเซี่ยวจึงพูดว่า พวกเจ้าทั้งสองคนยังเด็กเกินไป เราต้องใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงในการเดินทางไปตลาด พวกเจ้าสองคนเป็นภาระกับพวกเรา พี่ใหญ่ท่านอย่าได้กังวล ข้าสามารถเดินด้วยตัวเองได้ไม่ต้องเป็นภาระใคร หลานหลานต้องการไปด้วย หลานหลานจะไปด้วย ท่ามกลางการทะเลาะวิวาทบรรดาพี่น้องสามคน เฉิงเซี่ยวเซี่ยวตัดสินใจเงียบและปล่อยให้พวกเขาพูดกัน พวกเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป ในวันที่พวกเขาเดินทางไปตลาด เฉิงเซี่ยวเซี่ยวตื่นมาแต่เช้า เพราะท่านแม่ของเธอเป็นคนปลุก เธอพยายามทำทุกอย่างให้เงียบที่สุด ซึ่งในเวลานี้พี่น้องของเธอได้หลับสนิท ได้เวลาแล้วไปตลาดแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะ สาวน้อยปลูกผักบทที่แปดและบทที่เก้าค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ การอ่านออกเสียงบางคำอาจจะไม่ชัดหรือว่าติดขัดค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ